สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชมวิธีซอยผมด้วยกรรไกรนะครับ ซอยผมด้วยกรรไกรแบบไหนครับที่จะทำให้ง่ายครับมาชมกันนะครับ เทคนิคในการซอยนะครับอาจารย์วันดีใช้ หวียกซอยเลยนะครับ แทนมือคีบนะครับ ทรงนี้เป็นเป็นทรงทวิกกี้นะครับทรงทวิกกี้สั้น เป็นผมซอยนะครับ มาชมกันนะครับ ซอยสั้นแต่ด้านหลังทุยๆนะครับ มาชมกันนะครับ ดูวิธีนะครับ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับ อาจารย์วันดีจะซอยผมผมด้านบนก่อนนะครับกำหนดช่อตรงกลางศีรษะมาด้านหน้านะครับ สไลด์มาด้านหน้า ด้านผมด้านหน้าจะเป็นม้าสไลด์เกือบจะเป็นม้าเตอร์นะครับ ม้าสูง เป็นม้าสไลด์สไลด์นะครับเสร็จแล้วก็จะควงตรง ช่วงจรนะครับ ใช้กรรไกร ตัดจบเลยนะครับ คลิปนี้มาชมนะครับ ทุกช่อให้เชื่อมกันนะครับ เวลายกขึ้นไป จะรู้ได้ไงนะครับ ว่าผมเท่ากันไม่เท่ากัน เวลา เราใช้กรรไกรแล้วใช้หวีตัดยกผมขึ้นไป ให้ตักผมที่เราตัดแล้วนะครับ ขึ้นมาด้วยทุกครั้งนะครับ พอผมที่เราตัดแล้วกำลังจะหลุดจากหวีเราก็เก็บงานเชื่อมได้เลยนะครับ ดูกรรไกรนะครับ ที่มือที่จับกรรไกรอาจารย์วันดีจะ ขยับนิ้วโป้ทีๆนะครับชึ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 บนะครับ ดูนะครับ ด้านหลังก็จะซอยขึ้นทุยๆนะครับ คล้ายๆรองทรงต่ำนะครับ ด้านหลัง ใช้กรรไกร ตัวเดียวตัดขึ้นแล้วเป็นทรงเลยนะครับ มาชมกันนะครับ เดินรอบเดียวจบเลยนะครับ มาดูเทคนิควิธีการตัดซอยนะครับ เป็นทรงผมสั้นที่สวยเก๋ดูดีมีสไตล์แบบนะครับ ทรงนี้ ด้านหลังก็จะเป็นผมทุยเป็นผมสั้นนะครับ ลูกค้านางแบบท่านนี้ต้องการผมสั้นนะครับ ก็สวยเก๋ดูดีมีสไตล์นะครับ ทรงนี้อาจารย์วันดี ขึ้นจาก ซ้ายจบขวาเลยนะครับ นะขึ้นด้วย กรรไกรกับหวีนะครับ อาจารย์วันดีจะซอยจากผมด้านบนลงมาก่อนเสร็จแล้วก็จะซอยจากด้านล่างเชื่อมไปหาด้านบนนะครับ มาชมตามในคลิปได้นะครับ ดูวิธีจับหวีเดินกรรไกรนะครับ นิ้วโป้จะขยับตลอดเวลาเลยนะครับ เวลาเดินกรรไกรนะครับ งานก็จะเร็วนะครับ ใช้เวลาไม่มากนะครับ วิธีตัดวิธีนี้ ดูวิธีไล่กรรไกรนะครับช่วงที่อาจารย์วันดีซอย จะไม่ตัดชึบเดียวนะครับแต่ต้องชึบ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 นะครับที่จะเวลาตัด ผมจะไล่ระดับนะครับจะเชื่อมกัน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ ร้านอาจารย์วันดีอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ สถานที่ถ่ายทำคลิปนี้เป็น สถานที่ฝึกงานสำหรับนักเรียนนะครับอาจารย์วันดีจะมาตัดผม ตรงข้ามโรงพยาบาลปากช่องนานาทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ บริการตัดผมฟรีนะครับตรงนี้ มาชมกันนะครับ เรียนกับอาจารย์วันดีจะได้ตัดผมจริงตั้งแต่เรียนวันแรกเลยนะครับ ได้ตัดทุกทรงครับ มาชมกันนะครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีซอยผมด้วยกรรไกรให้ชมนะครับ ใช้กรรไกร ตัวเดียวตัดจบเลยนะครับ ขึ้นจากซ้ายจบขวา เช็คผมด้านบนกับด้านหลังเชื่อมกันนะครับช่อนี้ เสร็จเรียบร้อยอาจารย์วันดีจะใช้กรรไกรพันปลา ซอยผมปลายผมให้ซอฟลงนิดหน่อยนะครับ ผมลูกค้าจะค่อนข้างจะหนานะครับ ซอยปลายนิดหน่อยเพื่อให้ดู ผมพลิ้วขึ้นนะครับ เวลาลูกค้าไปสระผมเสร็จส่งเองจะได้ดูแลง่ายนะครับ ทรงนี้เป็นผมสั้นนะครับสั้นแต่ สวยเก๋ดูดีมีสไตล์นะครับเป็นสาวมั่นนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่กดติดตามอาจารย์วันดีทางช่องแอปแดงนะครับ มาชมกันนะครับทรงผมเก๋ๆ สั้นแต่เก๋เท่ดูดีมีสไตล์นะครับ ดู เทคนิคการเดินกรรไกรนะครับสไตล์อาจารย์วันดีนะครับ ทุกช่อต้อง balance กันต้องเชื่อมกันทั้งศีรษะนะครับ การซอย เราจะเริ่มจุดไหนก่อนแต่ทุกช่อต้องเชื่อมกันนะครับต้องเช็คผมเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ชมกันนะครับอาจารย์วันดีจะใช้ปัตเตอร์เลียนกันขนนะครับกันขนกันขอบนิดหน่อยนะครับ แต่ทรงผมอาจารย์วันดีใช้ กรรไกร ตัด ตัวเดียวแล้วจบทรงเลยนะครับ กำหนดความยาวสร้างทรง ใช้กรรไกรอย่างเดียวเลยนะครับ มาชมกันนะครับทรงนี้ผมสั้นเท่ๆนะครับ เวลาก่อนซอยอาจารย์วันดีจะฉีดน้ำใส่แล้วก็แบ่งผมเป็นด้านหน้ากับด้านหลังนะครับวิธีตัดทรงนี้นะครับ หวีไปด้านหลังแล้วก็หวีไปด้านหน้านะครับผมด้านหลังกับผมด้านบนด้านหน้าแยกส่วนกันนะครับก่อนจะซอย ชมตามในคลิปได้นะครับ เทคนิคการซอยทรงนี้ก็ไม่ยากนะครับใช้เวลาไม่มาก นะสวยเก๋ดูดีมีสไตล์อีกแบบนะครับผมสั้น นะฮะนางแบบท่านนี้ ชอบนะครับ <laughs> ยิ้มถูกใจนะครับ เอารูปมาให้ดูให้ยังต้องการผมสั้นนะครับ มาชมกันนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับสุขภาพแข็งแรงครอบครัวมีแต่ความสุขทุกคนนะครับ อาจารย์วันดีอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ มาชมกันนะครับ สถานที่ที่ถ่ายทำเป็นจุดที่อาจารย์สอนตัดผมอยู่จุดนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ